สำหรับเวลานี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่บรรดาท่านพุทธวิษัทจะหลับบางทีบรรดาท่านพุทธริษัทบางท่านอาจจะเริ่มหลับบางแล้วก็ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เวลาบังคับแต่ก่อนจะหลับก็มาฟังธรรมกันก่อนซึงนะ้นนนนนนวิธีแนะนาแนวการปฏิบัติแต่ถ้าบางเอิญบรรดาท่านพุทธวิษัทฟังเรื่อยๆไปจิตอยู่ในธรรม แล้วก็จะหลับก็อย่าดึงไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเพราะท่านถือว่าขณะใดาที่จิตฟังทรรมอยู่ <c oughs> จิตพอใจในธรรมนั้นแล้วก็หลับไปขณะที่หลับถือว่าจิตทรงชาในธรรมนั้นจนกว่าจะตื่นเป็นการได้กาไรมากการแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในยามนี้เป็นเพื่อนก่อนนอนก็เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ทราบ เพื่อเตือนใจไว้ว่ากรรมฐานที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งในมโนมิทธิยังไม่ถึงรู้สึกความดีของพระพุทธศาสนาะ <c oughs> เป็นความรู้ที่องค์สมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทเจ้าทรงแนะนําเป็นการยืนยันคาสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงแนะนําว่าคนเกิดตาต่อคนที่ตายไปแล้วยังไม่มีสภาพศูนย์ ถ้าสร้างความชั่วก็ต้องไปตกนรกบ้างเป็นเปรตแปสุรกายเป็นสัตว์ดิบฉันบ้างตามกํากลังของความชั่วถ้าสร้างความดีก็มาเกิดเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดกร็ไปนิพพานฉะนั้นในฐานะที่มันดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบิดาแมาน ตั้งใจปฏิบัติความดีตามท่านก็จงพยายามตัดความชั่วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นความชั่วคือความชั่วในอุทุมปริการสูตรที่พระพุทธเจ้าทอนตัสว่าเป็นปกิเลสอันนี้ขวัรดาท่านพุทธบริษัททุกคนอย่าเข้าไปคบกับปกิเลสทั้งหมดไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งทั้งหมด และก็ถ้าว่าสงสัยว่าดูได้ที่ไหนก็ในเทพอธิบายอุทุมปริกาสสดมีในนั้นมีครบถ้วนเป็นคำสอนรพระพุทธเจ้าโดยตรงอุปะกระเบลเข้าไปใกล้มัน่นกิเลสเป็นความชั่วหรือความเศรมองเร่ว,ว่าจิตเลวอย่าเข้าไปถ้าจิตเลวที่อย่างเดียวกายก็เลววาจาก็เลว คำแนะนําคาสั่งสอนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตัดว่าเป็นของดีหนึ่งความดีขั้นสเก็ตของพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงสอนจงพยายามทรงความดีนั้นให้ได้ถ้า <c oughs> ความดีขั้นสเก็ตไม่ถึงอย่างดีอย่างอื่นเราก็ดีไม่ได้อย่าทะานงตนว่าดีตายแล้วต้องไปอบัยอยภูมิแน่ แล้วก็บริการนี้สองความดีขั้นเปลือกความดีขั้นเปลือกนี่คือความดีขั้นทรงฌานโลกีนั่นก็คือหนึ่งส่งสินให้บริสุทธิ์ไม่ทําลายสินด้วยตนเองไม่ยุยงส่งเสริมบุคคนอื่นให้ทําลายสินไม่ยินดีเมื่อคนอื่นทําลายสินแล้ว <c oughs> แล้วก็พยายามระงับที่วรนห้าระการที่วรห้าระการก็ได้กันหนึ่ง ความพอใจในเพศตรงกันข้ามคือกามารมณ์ขนาดนี้เราจะหลับแล้วนี่ตัดอารมณ์ใจให้ไปสกเสียจะไปยุ่งเรื่องนั้นหยุดไปคิดเรื่องนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเวลานี้เราทําสบ,บายใจสบายเป็นตัวของตัวเองสองตัดความไม่พอใจขึ้นชื่อว่าความเกดิดความไม่ชอบใจบคุคคลใดเลิกไปเสีย ถ้าเรายังไม่เป็นพระนาคามีมันก็เลิกจริงๆไม่ได้เลิกใช้โชคเครวก่อนจะหลับทําจิตให้เป็นสุขสาความมึงมงนงงซึมในอารมณ์ของร่างกายรัทำกทํากําลังใจให้ปลดปล่ตัดอารมณ์นั้นไปแต่ว่าถ้าฟังไปฟังไปมันง่วงจะหลับก็ปล่อยหลับเลยไม่ต้องดึงเอาไว้จะเป็นการทรมานจิตใจฟังทำพอใจในธรรมเป็นที่พอใจแล้วฟังได้แค่ไหนหลับแค่นั้นใช้ได้ ขน,นาดหลับถือว่าทรงชานในธรรมนั้นริงกว่าจะตื่นเป็นกำไรมากข้อที่สี่ความฟุ้งซ่านเกินไปเสียฟัหูฟังธรรมแต่ใจคิดอย่างอื่นนอกลูกนอกทางมันอาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดาแต่พระจาพิยานยับยั้งว่าเราจะตั้งใจงทรงธรรมข้อที่ห้าความสงสัยในคำสอนและผลการปฏิบัติจะไม่มีในเรา ความสงสัยในพระเจ้าในพระธรรมประสงค์จะไม่มีในเราแค่นี้พอใจแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงจักว่าจิตทรงพม,มีหารสีคือจิตนี้คิดอยู่เสมอว่าเราจะไปมิตรดีของคนและสัตว์ทั่วไปทั้งโลกเราจะไม่มีเวรไม่มีภยัยไม่เป็นศัตรูกับใครข้อดีสอง เราจะมีความสงสารวาธนาเกื้อกูลคนสัตว์ทั้งโลกให้เป็นสุขตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ข้อดีสามเราจะไม่ฉาดิสยาใครพอยินดีเมื่ออื่นคนอื่นได้ดีแล้วก็พร้อมจะปฏิบัติดีตามเขาข้อดีสี่เราจะวางเฉยใครเพื่อนพร้มจะไม่ซ้ำเติมอีกคิดเมตตาปราณีไว้เสมอ ถ้าทรงอารมณ์ได้ตามนี้องสมเด็จพระจินทรสีตรงจัดว่าเป็นผู้เข้าถึงกับเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอนแต่ว่าเปลือกความดีนี่เป็นเป,นเปลือกที่ทรงชานโลกีบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ต่ำเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ถึงแม้ทรงอารมณ์ตามนี้ก็ถือว่าพอเอาตัวรอดหรือ <c oughs> ว่าพอ,อาตัวรอดนั่นก็นหมายความว่าตกนรกยากหน่อย เิ่เราไม่ตกนรกเลยนะไม่ได้ถ้าเผลยังตกเมื่อความดีที่ปฏิบัติตไปเข้าถึงกับพีนั่นก็คือว่าพระพุทธสัมมา,าสัจจเจ้าทรงตรัสว่าทำปกเพมีวาสานิสติญาณให้เกิดขึ้นคือการนรึกชาติการนรึกชาตินี่หากว่าท่านทั้งหลายปฏิบัติผ่านระยะที่สองที่สามครูเขาก็สอนมาแล้วขอให้ส่งกําลังใจไว้ทําให้มันคล่องอย่าประมาทในใน,ในชีวิต ยต่คิดว่าเราดีจะเกิดการพลาดพลั้งแล้วกาความดีถึงกันสมเด็จพระสัมมาทูตเจ้ากล่าวนั้นคิดปุญญาอย่างเข้มที่เรียกว่าโจตูปปาติญาณคืได้ยินชื่อคนสัตว์ได้เห็นคนนั้นสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหนได้ยินชื่อคนตายแล้วสัตว์ตายรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ไปเกิดที่ไหนอย่างนี้ที่ว่าถึงกัน ครูก็สอบนบรรดาท่านพุทธบริษัทแล้ว่อยส่งกำลังไว้พยายามทำให้คล่องจิตจะมีความสุขนั่นนอกจากนั้นยานแปลประการคือหนึ่งที่ปคุณย,ยานเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรมเห็นอะไรได้ทุกอย่างด้วยกำลังใจเราก็ปฏิบัติได้แล้วเป็นปัจจัยให้พ้นจากความสงสัยในคำสั่งสอนอง,ององค์ส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บางท่านบอกว่าเทวด,ดาไม่มีพรหมไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีอันนี้ความจริงมันมีเราจะได้ไม่สงสัยท่านว่าไม่มีก็เป็นเรื่องของท่านแต่พรจะพุทธเจ้าว่ามีเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสมัสมสมาสัมพุทธเจ้าเราก็เชื่อพระพุทธเจ้าสำหรับท่านผู้นั้นที่พูดท่านจะไปอะไรเป็นเรื่องของท่านอย่าไปสนใจแล้วก็สําหรับข้อที่สองตัวตัวปปาติยาน ยานนี้รู้การเกิดเกิดจากการดับของคนและสัตว์ที่พูดมาแล้วว่าเห็นคนเห็นสัตว์รู้ชื่อคนรู้สูดชื่อสุดเสือชื่อสัตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านมนนี้ก่อนเกิดมาจากไหนวินชื่อคนตายและสัตว์ตายทราบได้ทันทีว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนปุพเพนิวาสานุสติยานทะลึกชาติได้เป็นเหตุให้ทบทวนชีวิตของเราเอง ว่าการเกิดมากี่ชาติมันเป็นสุขเป็นทุกข์ขนาดไหนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเปรตบ้างเสื้อกายบ้างเป็นสัมฤทบ้างเป็นมาแน่เป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นแน่แต่ไม่มีการทรงตัวสู้ไปนิพพานไม่ได้ทําใจลดมณะทิฏฐิได้เยอะต่กิเลสได้มากปีตังสยามเหตุการนาดีตอนายต้าตังสยามเหตุการณ์อนาคต ปัจจุบันนังสยานุเหการปัจจุบันเพื่อถามกำหนดตานรู้กฎของกรรมว่าอะไรทําให้เรามีความสุขทใํใไมเรามีความทุกข์และคนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกข์มีอะไรเป็นเหตุอย่างนี้องค์สมเด็จพระอรหนโลกเทศสสอนญาณแปดไว้ให้เรามีความสุขใจถึงแม้เรายัางจะไปนิพพานไม่ได้จะไปสวรรค์ไม่ได้จะไปพรไม่ได้ไไไดยังอยู่เป็นคนอรารมณ์จิตก็เป็นสุข เพราะมันด้ท่านพุทธบริษัททําให้คล่องตัวจะมีประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกประกอบอาชีพอะไรอยากจะรู้ขนาดดีก็เลยยังไงเรารู้จะได้ไม่ขาดทุนไม่ขาดรอนปีไหนน้ําจะท่วมมากปีไหนจะแรงมากเกินไปปีไหนพัยตรายจะเกิดขึ้นกับพืชผลเราทราบจะได้หาทางป้องกันและหลีกเลี่ยงการขาดทุนในชีวิตท่งตัว และเราก็สามารถจะรู้บุญของเราที่สั่งสมมาแล้วแต่อดีตจนทั้งถึงปัจจุบันนี้บุญวาสนาบารมีของเรานั้นอยู่ขั้นไหนจะไปเป็นเทวดาได้ไหมไปเป็นพรหมได้ไหมจะไปนิพพานได้ไหมเราทราบขาดปกพร่องอะไรบ้างเราทราบการปฏิบัติถึงแค่นี้เข้าถึงแก่นแต่อย่าลืมไม่หยาิโยมพุทธบริษัทธบรรดาเพื่อนพิสุสมันเนร แก่นนี้เป็นฌานโลกียังดีไม่พอต้องศึกษาระบบความเป็นมาของพระอริยเจ้าถ้าพระอริยเจ้าท่านอย่าเราจะท่านจยไปจะเป็นพระอริยะเรอไม่เป็นทำไมสําคัญเดินตามท่านไปเรื่อยๆได้ดีไม่มากได้ดีข้าวทีละน้อยๆก็ยังมีความดีเข้ามาติดเราถ้าทําไปแล้วจนจะหลงตัวคิดว่าเป็นพระอริยเจ้ามันจะเป็นผลร้าย คิดไว้เสมอว่าถ้าเรายังไม่ถึงพลินภัณฑ์เพียงใดเรายังไม่ดีต้องทาแสวงหาความดีต่อไปเดินตามทางพระอริยเจ้าเขาเดินอย่างนี้คือหนึ่งบาร,รมีสิบบาร,รมีสิบโดยการต้องประจําใจไว้เสมอด้วยกันหนึ่งทานบาร,รมีคิดว่าเราจะให้ทานแทนการที่เราจะแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่น ถ้าคิดไว้ยังไม่ได้ให้จัดเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฌานคิดว่าเราจะรักษาสินศึกษาสินที่เราปฏิบัติตามฐานะถ้าสินงมีกิจสิขาบทระมัดระวังสินไม่บกพร่องการเอาจิตเข้าไประมัดระวังสินไม่บกพร่องอย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในศีลานุสติกรรมฐานตลอดเวลา สาสามเล่คัมะบบรมีการทิ้มบทพยายามระงับทีวอนห้าระการย้ายครอบงำใจและพยายามหาทางตัดสังโยช์ทั้งสิบระการให้หมดไปจากการบังใจตามที่จะทำได้ค่อยๆทำและปัญญาบรมีก็พิจารณาคำสั่งสอนองค์สมเด็จปิการสีหาทางตัดโลภะโทสะโกหะให้สิ้นไปวิญญาบรมีมีความเก่แก่งก่กวคล่องแคล่ว มีความแก้วกลาต่อสู้ตัวศักดิ์ไม่ท้อถอยการปฏิบัติความดีนี่ความชั่วมันโคกเข้ามาทําลายอยู่เสมอต้องต่อสู้ไม่ยับยัง้งมันแพ้มั่งเราแพ้มั่งภายแตแพ้ต่อต่อไปเราจะไม่แพ้เลยและขันติวามีต้องอดทนต่อสู้การต่อสู้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดต้องอดทน ถ้ไออ่ไม่อดทนไม่ชช่ก็ถอยหลังแพ้เขาต้องต่อสู้ไปยันเอาแควาวความตายเป็นเครื่องเป็นเดิมพันกันสัจจะบารมีตั้งใจว่าจะทําความดีจะต้องส่งความดีให้ได้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอาน,บบนิฐานบารมีสร้างกําลังใจว่าเราต้องการนิพพานความดีใดที่องค์สมเด็จพระจิตมัยกล่าวว่านิพพานเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เราทําตามนั้นไม่ถอนตัวไม่ถอนใจ เมตตาบารมีทำจิตใจให้แจ่มใสหน้าตาชุ่มชื่นวาจาไพเราะอย่างนี้จะเป็นที่สบายใจทั้งเราและเขาผู้รับฟังผู้เห็นหน้าเมตคาบารมีอะไรที่เข้ามาเป็นเครื่องทรมานก,กายทรมานใจอดทนเข้าไว้วางเฉยไม่ดินดน้นรนไม่แสดงกายก,าก,กับทรทุกสถานใจจะมีกำลังความดี <c oughs> บารมีสิบรายการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทรงอารมณ์ให้ได้ค่อยๆรักษาอย่าที่ว่าทำวันเดียวได้มันก็พลาดบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดาไปขึ่นว่าวันหนึ่งสามารถจะต้องทรงอารมณ์นี้ให้ดีให้ครบทวนนสิบระการอย่างน้อยหนึ่งชงั่วโมงไม่ใช่นั่งภาวนารักษาอารมณ์ตามนี้อย่างน้อยหนึ่งชงั่วโมง ทางที่ดีตื่นขึ้นเชา้าสรงอารมณ์นี้ให้ปกติสิบสี่ประการและหลังจากนั้นก็ไปดูจดียาของพระอริยเจา้าคือเจริยาของปโสดาบันเมื่อวานนี้ได้พูดแล้วว่าความจริงปโสดาบันมีอะไรไม่มากนะักแต่ต้องทรงอารมณ์ไว้เพื่อนหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย สองไม่สงสัยในความดีของสมเด็มมจพระสัมมาทัพระเเจ้าวของพระธรรมและของพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือโดยไม่มีความสงสัยและแข่งใจสามส่งสินหากก้ากรรมบทสิบไว้ครบถ้วนเฉพาะสินห้านี่ไม่พอต้องกรรมบทสิบด้วยจิตทีมีความสุขคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกรรม ถ้สีไม่ดื่มธุรามีไรห้าไม่พูดมุสาวาทพูดเฉพาะความเป็นจริงหกไม่พูดคำหยาพูดเฉพาะวาจาอ่อ,อนหวานเจ็ดไม่พูดสอดเสียดที่เขาแตกเล่ากันและไม่นินทาชาวบ้านพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์มีความสามัคคีแล้วก็แปดจะพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์นอ,าานยชนอย่างเดียววาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้น <c oughs> เก้ากำลังใจของเราจะไม่เพ่งเล็งโลกคือหมายความขึ้นชื่อว่ามนุษย์สโลกเทวโลกอะพมาโลกเราเห็นว่าไม่ดีไม่เป็นแดนพ้นทุกข์จริงเราเ่าเราบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเราต้องการนิพพาน <c oughs> จะไปได้หรือไม่ได้ไม่สาคัญพยายามเดินไปเดินจริงๆไม่เทิหลังสักวันหนึ่งข้า,ามันต้องถึงนิพพานแน่ คนที่หวังนิพพานอย่างน้อยที่สุดก็มีความดีประจำใจพื้นที่ชอบใจพื้นที่รักขโมคุทั้งหลายมีความสุขแล้วก็าการต่อไปก็น่าจะไว้ข้อที่สิบเราจะไม่คิดประทุษร้ายใครไม่จองล้างจองผายใครจะเป็นคนให้อภัยไว้เสมอถ้าไม่เกินิสัยแต่ข้อนี้ก็เป็นธรรมดาถ้าเรายังไม่เป็นพระนาคาม,มีมันก็ต้องมีอยู่บ้าง มันมือก็ไปยามระง,งับมาจิตใจมีสติสมัมปชัญญะสมบูรณ์ก็เป็นธรรมดานะความโกรธก็ต้องมีถ้ายังไม่เป็นพระนนาคามีถ้าพยายามห้ามความโกรธห้ามไม่ไหวก็ต้องโตตอบบ้างเป็นของธรรมดาแต่การโตตอบห้อยใช้เหตุใช้ผลเป็นสาคัญยายแชอารมณ์โทสะเขาโตตอบจะดีมากแล้วก็ใช้อดอดกลั่นการนิ่งไว้หมาก ยอนยิ้มไว้เสมอๆไม่ช้าอารมใจจะเป็นสุขจะมีความเยือกเยน็นอารมณ์โกรธจะค่อยๆเบาลงไปแตการสุดท้ายการทําความเห็นให้ถูกการทําความเห็นให้ถูกก็หมายว่าไม่ขัดใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกนรกมีเราก็มีเปรตสุรกายมีแล้วก็ว่ามีเทวดาหรือพรมมีแล้วก็มีนิพพานม,มีแล้วก็มี เราว่ามียังไงเพื่อการปฏิบัติในมโนยิท,ยทิไม่มีอะไรสงสัยแล้วพบหมดทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสั่งสอนเพราะนั้นว่าถ้าทําได้อย่างนี้เราก็ถึงแก่นแล้วก็ต่อไปสําหรับพระโสดาบันมีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เรื่องพระนิพพานในบรรดา,าท่านพุทธบริษัทท่านที่ได้มโนยิธิแล้วย่อมไม่สงสัยเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานให้เป็นปกติ เช้ามืดตื่นขึ้นใจตั้งอยู่อันที่อารมณ์ของพระนิพพานก่อนจะหลับเอาใจตั้งไว้ที่อารมณ์พระนิพพานให้หลับไปจะดีมากจิตจะเป็นสุขเวลาตื่นขึ้นวันทั้งวันจะมีสุขวันนี้พูดถึงพระโสดาบันแล้วย้อนอินทพระโสดาบันไม่มีอะไรหนึ่งมีชีิตมีความรู้สึกว่าต้องตายสองคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสองสามมีศิลบริสินห้าบริสุทธิ แล้วเราสี่จิตมุ่งเฉพาะมณิพานมีเท่านี้เองตั้งใจคิดตามท่านปฏิบัติตามท่านเราจะเป็นเลยไม่เป็นอย่าคิดว่าเราเป็นอย่าหลงว่าเราเป็นต่อมารมของพระนาคาม,มีก็มีรมเท่าพระโสดาบันพระนาคามีก็ดีเอ้าขอโทษ <c oughs> แต่รมงพระสยทาคาม,มีนี่คอมันแห้งเ <c oughs> สื้อมามันกัดคอ ถ้สุธิทาคามีก็มีอารมณ์ท่าประสนดาบันคือคิดว่าจะตายมีไม่สงสัยในคุณพระัตนาไตรมีสิ่งบรรสุทธิ์มีจิตต้องการพนิพานแต่มีจิตบรรเทาวความโลภความโกรธความหลงจิตบรรเทาวความโลภหมายความว่าฌานในจาคานุติกรรมฐานคิดแจ้ฐานอารมณ์สูงขึ้น ถ้าไม่ดิ้นรนในทรัพย์สมบัติเกินไปก็ทําทุกอย่างมีความกยันมันเพียงแต่ไม่ดิ้นเกินพอดีมันเท่าความโกรธก็หมายความว่าน,นาคาม,มีมีความเข้มข้นในพรมิหารสีโกรธช้าหายเร็วให้อภัยเร็วนันใช้พรมิหารสีเป็นเครื่องค้ำจุนคุมใจไว้เสมอมันเท่าความหลงเห็นว่าความโลภก,ก็ดีความโกรธก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ ย่งหาทางตัดกำลังใจพ้นจากความโลภและความโกรธทั้งสองประการโยมดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบรรเทาความโลภให้ใช้จากานุสติกรมฐานเรายังไม่มีทรัพย์จะให้แต่คิดว่าเราจะให้ไว้เสมอถ้าให้พอกำลังย่าให้เกินกำลังเท่านี้ความโลภจะบรรเทากำลังใจของเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรดีของคนสัตว์ได้เหตุผล คนที่ทําให้เราโกรธเป็นท่ายของกิเลสเราไม่ถีหรือกว่าไม่ถีคนบ้าไม่ว่าคนเมาอย่างนี้จะค่อยๆบรรเทาความโกรธลงได้มากค่อยๆทําไปกำลังใจของเราไม่ถึงด้านนาคามีเพียงใดความโกรธต้องมีอยู่แต่เมืโกรธช้าลงไปนิดเบาลงไปหน่อยเป็นที่พอใจของเราแล้วอารมณ์จิตจะเป็นสุขอาราบ,บดาท่านพุทตบริษัทย์รบกวนเวลามาก็มากแล้ว ก็ขอ,อุติเลยเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลยังมีแดบ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี